โตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะครับมีอาการเสียงดังหน้าห้องเครื่องนะครับ ก็เบื้องต้นเราต้องปลดสายพานออกก่อนนะครับว่าจะเช็คว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับแต่ก่อนจะปลดสายพานออกเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะครับ ลองสตาร์ทเครื่องดูก่อนครับ ดับเครื่องครับ เสียงดังชัดเจนน่ากลัวเลยนะครับเดี๋ยวปลดสายพานออกก่อนนะครับ เปิดแผงบนนะครับแล้วก็ปลดสายพานออกนะครับ อาการเสียงดังหน้าห้องเครื่องนะครับเบื้องต้นนะครับเราต้องปลดสายพานหน้าเครื่องออกนะครับแล้วก็หมุนดูลูกรอกแต่ละตัวนะครับว่าตัวไหนดังนะครับตัวนี้ลองหมุนดูนะครับมีปัญหาที่นะครับ มูเล่นะครับที่ไดชาร์จเนี่ยเราหมุนที่มูเล่ไดชาร์จนะครับจะมีเสียงสะท้านออกมาเลยนะครับก็จบที่ไดชาร์จนะครับต้องถอดไดชาร์จมาเช็คดูนะครับลูกปืนนะครับชุดลูกปืนลูกรอกนะครับแล้วลูกปืนคอมแอร์นะครับไม่มีเสียงดังนะครับหมุนดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับมีปัญหาที่ ไดชาร์จนะครับเดี๋ยวต้องถอดไดชาร์จมาดูนะครับว่ามีปัญหาอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาตามดูกันเลยนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเสียงดังหน้าห้องเครื่องนะครับ เป็นอาการของเขาเลยนะครับกับ Toyota Fortuner All New นะครับเสียงดังหน้าห้องเครื่องนะครับลูกปืนไดชาร์จมีปัญหานะครับ ไดชาร์จ Toyota Fortuner All New นะครับ ลูกค้าเข้ามามีอาการเสียงดังหน้าห้องเครื่องนะครับเบื้องต้นนะครับปลดสายพานออกนะครับ แล้วก็หมุนเช็คดูนะครับว่า มีเสียงดังที่ตัวไหนนะครับมูเล่นะครับของคอมแอร์หรือลูกรอกดันสายพานต่างๆนะครับแต่ว่าตรวจเช็คดูแล้วคือมีปัญหาที่ ตัวนี้เลยนะครับเช็คปัญหาให้ตรงจุดนะครับ เสียงดังที่ไดชาร์จนะครับเดี๋ยวยกไดชาร์จขึ้นมาดูข้างนอกนะครับ ลองหมุนดูนะครับมีเสียงดังเลยนะครับ ใกล้ๆเลยนะครับมูเล่สายเลยนะครับ เปลี่ยนลูกปืนไดชาร์จนะครับเปลี่ยนให้ตรงประเด็นนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะครับ เสียงดังหน้าห้องเครื่องนะครับแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะครับ ไดชาร์จ Toyota Fortuner All New นะครับตามอายุการใช้งานนะครับมีอาการเสียงดังหน้าห้องเครื่องนะครับก็จบที่เปลี่ยนลูกปืนนะครับแล้วเราเห็นว่าถ่านสั้นนะครับก็เปลี่ยนถ่านไปเลยนะครับเพื่ออายุการใช้งานครั้งต่อไปได้ยาวๆนะครับ ถ่านใหม่กับถ่านเก่านะครับคือตัวนี้นะครับ เสียงดังหน้าห้องเครื่องนะครับแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะครับเปลี่ยนลูกปืนนะครับแล้วก็ถอดเช็คถ่านสั้นเปลี่ยนถ่านนะครับ ตัวลูกปืนนะครับ สตาร์ทไม่ติดแอร์ไม่เย็นยินดีให้คำปรึกษาครับ ประกอบงานเรียบร้อยครับ เสียงดังนะครับ หายไปเลยนะครับ ดับเครื่องสตาร์ทใหม่ครับ
ดับเครื่องสตาร์ทใหม่
อาการเสียงดังหน้าห้องเครื่องนะครับ สตาร์ทครับ